จะมาแนะนำเมนูที่อร่อยเกินต้านจริงๆค่ะ
นี่คือบัวลอยที่ใช้แป้งขนมสำเร็จรูปในหนึ่งซองทำได้ครบจบทีเดียวเลยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วอยากทำขนมกันไหมคะ แป้งนี้เชฟตั้งใจคิดสูตรให้ใช้ง่ายสุดๆ แค่ผสมน้ำก็ปั้นเป็นลูกบัวลอยน่ารักน่ารักได้เลย ไม่ต้องหาวัตถุดิบอะไรมาใส่เพิ่ม เพราะว่าจบครบทุกอย่างในแป้งนี้แล้วค่ะ วันนี้เลือกทำเป็นเมนูบัวลอยสามสี รสเผือก รสใบเตย รสฟักทองค่ะ แล้วก็ทำง่าย ปั้นแบบนี้ โรยผงโรยค่ะ เพื่อไม่ให้ติดกัน แป๊บเดียวก็ได้บัวลอยสามสีเรียบร้อยแล้วค่ะ และกะทิหอมหวานในชุดนี้ แค่ผสมน้ำร้อนราดลงไป ก็ได้กะทิบัวลอยแบบหอมละมุนอุ่นใจสุดๆค่ะ ตั้งน้ำเดือดนะคะ แล้วก็ใส่เม็ดบัวลอยลงไป ต้มไม่กี่นาทีอ่ะ บัวลอยก็ลอยขึ้นมาค่ะ เหมือนรอยยิ้มคนที่เรารักรอกินขนมบัวลอยอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยแหละค่ะ แป้งนี้ไม่ใช่แค่อร่อยนะคะ แต่มันทำให้เรารู้สึกดีที่เราได้ทำขนมหวานหรือของหวานง่ายๆ ให้คนที่เรารักกินด้วยมือเราเองค่ะ ถ้าใจเรามีความรักทุกถ้วยก็เต็มไปด้วยความสุขค่ะ
ได้เวลาชิมแล้ว
แต่ว่าเชฟจ๋าโสดนะคะ <laughs> ก็เลยต้องทำเองกินเองคนเดียวแบบนี้แหละค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นขนมทำที่ไหนก็ได้ ทำที่ไหนก็อร่อย แค่มีแป้งสำเร็จรูปภูเก็ตโคโค่ค่ะ